วิปัสสิสนมันตุจังกุมันตัสสสิเรมโตสิเกสปินมันตุสัพพพุทธานุกัมปิโนเวสพุสนมันตุนหาตกาสตปันติโนนมันตุกกุสันตัสมาระเสนัมปมันติโนโกนาคมนัสนมันตุพรหมนัสวุเสมโตนัสปัสสนมันตุเวปโมตัสสะปฏิอังคีรสัสนมันตุสังกิยปุตตัสสิเรมโตโยอิมังธัมมมเทเสติสัพพทุกขาปโนทนังเยจาปิเนปุตาโลเกยถาภูตังวิปัสสิสุงเตชนะอภิสุนามหันตาเวตสารธาหิตังเทวมนุสสานังยังนามัสสันติโคตมังเวชาจรณสัมปันนังมหันตังเวตสารทังวิโมเมสัพพพุทธานังอุปันนานังมเหสินังตันทังกโรมหาวีโรเมทังกโรมหายโสสรนังกโรโลกหิโตทีปังกโรจุเจนทโรโกนอัญโยชนะปาโมโคมังคโลปุริสาสโพสุมโนสุมโนเทโรเรวโตรติวัฒโนโสทิโตคุณสัมปันโนอโนมัทาสีจนุตตโมปทุโมโลกปัจโจโตนารโทวรสารถีปทุมุตตโรสันตสารโรสุเมโทอาปฏิปุณโลสุชาโตสัพพโลกาโคปิยทัสสีนราสโพอัตตทัสสีการุณิโกธรรมทัสสีสโมนุโทสิทธาโทอสโมโลเกติโสจวรตังวโรพุทโธจวรโทพุทโธวิปัสสิจะอนุปโมสิกิสัมภหิโตสัทธาเวสโพสุขตายโกกกุสันโทสัทธวาโหโกนาคมโนรนันจะโหกัสสโปสิริสัมปันโน โคตโมสักยปุงทโวเอเตจันเยจะสัมพุทธาอเนกสตโกตโยสัพเพพุทธาอัสมสมาสัพเพพุทธามหิติกาสัพเพทัสสะปโลเปตาเวสารัจเจอุปากตาสัพเพเตปฏิจานันติอาสพันธานมุตตมังสีหนาทังนทันเตเตปริสาสุวิสารธาพรหมจักกังปวัตเตนติโลเกอัปปติวัติยังอุเปตาพุทธธรรมเมหิอันธารสหินายกาทวัติงสลักขโนเปตาสิทยานุพยัญชนะธราพยามาปภายสุปภาสัพเพเตมุนิกุญจราพุทธาสัพพัญญโนเอเตสัพเพขีนาสวาทินามหาปภามหาเตจามหาปัญญามหาพลามหาการุณิกาธีราสัพเพสานังสุขาวหาทิปานาถาปฏิทาจตานาเลนาจะปานินังกติพันโทมหาสาสาสรณาจะหิเตสิโนสเทวกัสโลกัสสัพเพเอเตปรายนาเตสาหังสิรสาปาเทวันทามิปุริสุตเมวจสามนัสสาเทววันทาเมเตตถาคเตสยเนอาสเนฐานเนธมเนจาปิสัพพทาสทาสุเขนราคันตุพุทธาสันติกราตุวังเตหิตวังราภิโตสันโตมุตโตสัพพเยนะจักขปโรควินิมุตโตสัพพสันตาภวัติโตสัพพเวรมติกันโตนิพุโตจตุวังภวเตสังสัจเจนะสีเลนะขันติเมตตาภเลนะจะเตวิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะปุราติมัสมิงทิสาปาเกสันติภูตามหิติกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุ เขนะจะภาคินัสมิงทิสาภาเกสันติเทวามหิติกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรทเยนะสุเขนะจะปัจฉิมัสมิงทิสาภาเกสันตินาคามหิติกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรทเยนะสุเขนะจะอุตรัสมิงทิสาภาเกสันติยัตตามหิติกาเตวิตุมเหอนุรักขันตุอาโรทเยนะสุเขนะจะปุริมทิสังทัตระโททังคิเนนะวิรุณหโคปัจฉิเมนะวิโรปักโขคุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโอเตมหาราชาโลกปาลายสัสสิโนเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรทเยนะสุเขนะจะอากาสัทธาจะภุมมัตตาเทวานาคามหิติกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรทเยนะสุเขนะจะนาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังยังกินจิรัตนังโลเกวิชติวิวิทังพุทุรัตนังพุทธสมังนาทิตัสมาโสติภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกวิชติวิวิทังพุทุรัตนังธัมมัสมังนาทิตัสมาโสติภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกวิชติวิวิทังพุทุรัตนังสังฆสมังนาทิตัสมาโสติภวันตุเตสักกัตวาพุทธรัตนังโหสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเจนะโสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวุปัสเมนตุเตสักกัตวาธั มรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริลาหูปัสมนังธัมมเตเจนะโสทินานาสันตุปัทวาสัพเพพยาวุปัสเมนตุเตสังกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุนยยังปาหุนยยังสังฆเตเจนะโสทินานาสันตุปัทวาสัพเพโรคาวุปัสเมนตุเตสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง